โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราเริ่มกันเลยค่ะ เท้าความมาก่อนแล้วเมื่อกี้นะคะ บอกว่าอาจเจอคำถามมาเยอะว่าพาลูกเล่นอะไรดี เพราะว่าโอ๊ยมันแบบมันยาวนานมาก แล้วก็มันก็หมดมุกแล้ว แล้วก็สุดท้ายเราก็ต้องให้เขาเล่นจอเยอะๆ แล้วคราวนี้ผลเนี่ย พอหลังจากจอเล่นจอเยอะๆ มันก็เท่าไหร่เดือนมา สองสามเดือนมาเนี่ยเนาะ คือเอ่อของเด็ก เด็กทั่วไปยังไม่เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเด็กของคุณหมอค่ะ ลูกลูกคุณหมอที่คลินิกกระตุ้นนะคะ เริ่มแบบว่า ชักจะอาการเห็นผลชัดเจนแล้วว่าเริ่มจะแย่ลงนะคะ อาการการควบคุมตัวเอง อาการการมีสมาธิ หรือว่า อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย เริ่มจะไม่ค่อยดีละนะคะ เอ่อเพราะว่าเล่นช่วงนี้ได้เล่นจอเยอะเพราะปิดเทอมกิจกรรมเอ่อปกติเนี่ยกลางวันก็ยังได้ไปเล่นกับกับเพื่อนที่โรงเรียนเนาะคนเนี้ยก็จะดูจอเยอะแล้วก็จะไปเล่นกับเพื่อนจะไปเล่นกับเพื่อนบ้านอื่นก็ไม่ได้อีกเพราะเด็กทุกคนแถวๆบ้านมีโทรศัพท์กันทุกคนคนละเครื่องถึงสองเครื่องนะคะ สรุปว่าเล่นเกมกันทุกบ้านเลย แล้วคุณแม่ก็บอกว่าโอ้แม่ก็รู้สึกว่าหมดมุกไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เลยอ่าแชร์ไปนะคะว่าเออก็พยายาม คือ เบื้องต้นเลยก็ต้องขอบอกนะคะว่าการที่เราจะเอาลูกจากจอแล้วก็เป็นช่วงปิดเทอมที่ที่ยาวนานอย่างเงี้ยก็ต้อง ยอมรับเลยนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องเหนื่อย อาจจะบอกว่าเหนื่อยหน่อยก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันจะเหนื่อยเยอะค่ะมันจะเหนื่อยเยอะเหมือนกันคือเราต้องทุ่มเทมากเลยเพราะว่า ก็ต้องมีเวลาให้เขานะคะในในในกรณีที่จะต้องเอาเขาออกจากจอเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาเขามาเล่นและให้เขาเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยถ้ายังถ้ายังเป็นช่วงแรกเนี่ยเขาก็จะไม่อยู่เนาะแต่ว่าอ่าคุณหมอก็แนะนำว่าเราสามารถหาตัวช่วยได้นะคะเผื่อว่ามีสมาชิกคนไหนในบ้านมีเด็ก มากกว่าหนึ่งคนก็มาเล่นด้วยกันเบื้องต้นคุณพ่อคุณแม่พาเล่นก่อนแล้วก็หลังจากนั้นให้เขาแบบทำเป็น อะไรอะเล่นเล่นกันไปตามโฟลว์ค่ะหรือว่าถ้ามีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรเงี้ยก็มาช่วยพาเล่นหน่อยนึงนะคะก็จะช่วยได้เหมือนกัน เนาะก็เอ่ออย่างที่แนะนำไปว่าเรายังไม่ได้อยากให้ดูจอเยอะเพราะว่ามันมีผลกับสมองจริงๆนะคะอ่าก็ แล้วคือมันมีผลกับสมองแล้วก็ลดการเรียนรู้ทักษะด้านอื่นๆไปด้วยฉะนั้นวันนี้ คุณหมอลิสต์มาประมาณสิบกิจกรรมที่ เดี๋ยวแนะนำเบื้องต้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆหามาให้เพิ่มอีกนะคะ อของวันนี้น่าจะเป็นเด็กประมาณเด็กวัยเรียนหรือว่าอนุบาลนะคะที่เริ่มรู้เรื่องแล้วแต่ว่าสำหรับเด็กเล็กเดี๋ยว เดี๋ยวหามาให้อีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าวันนี้ปัญหาปัญหาที่แบบว่ารุมเร้าที่คุณแม่ เร่งด่วนขอมาก็คือเป็นน้องวัยเรียนที่เขาเคยไปโรงเรียนแล้วเขาไม่ได้ไปแล้วเขาก็ไม่มีกิจกรรมอะไรคุณแม่ก็หมดมุกนะคะเราก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวคุณหมอ list มาแล้วก็เดี๋ยวลองไปสลับเล่นดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยข้อแรกนะคะ อ่ะวาดรูประบายสีค่ะ <laughs> อันนี้ก็ดูเหมือนแบบเบเบเนาะอ่าแต่ว่าคือลองดูนะคะเด็กๆเขายังไงกับการวาดรูปการระบายสีเนี่ยก็ยังชอบอยู่คราวนี้เราก็อาจจะแบ่งเป็นคือมันก็ต้องมีเลเวลนิดนึงเนาะว่าอ่าถ้าเป็นเด็กเล็กๆอนุบาลอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบอ่าหารูปที่เขาชอบอะค่ะรูปตามการ์ตูนรูปตามอ่าซูเปอร์ฮีโร่อะไรที่เขาชอบมาให้เขาระบายนะคะหรือก็สามารถแต่งแต้มตามจินตนาการอะไรของเขาได้หรือว่าถ้าเขาระบายเบื่อแล้วอาจจะให้เขาวาดเองว่าเขาอยากจะวาดอะไรนะคะเออก็ให้เขาวาดไปแล้วโดยโดยอ่าเราอ่ะก็ยังต้องมีส่วนร่วมอยู่กับเขาว่าโอ๊ยอันนี้เป็นยังไงอันนี้อะไรคือถ้าเราอยู่ด้วยค่ะส่วนใหญ่เด็กๆก็จะชอบเนาะแล้วก็สามารถมีสมาธิอยู่กับตรงนั้นได้ส่วนถ้าเป็นเด็กโตนะคะถ้าเด็กโตหน่อยเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมี มันมีอ่าที่ว่าระบายสีตามตัวเลขอะเนาะเป็นรูปสวยๆเลยอ่าแล้วมันก็จะมี มันจะมีเลเวลว่าประมาณอนุบาลประถมประถมต้นประถมปลายวัยรุ่นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเนาะก็จะมีความละเอียดหลากหลายมากอันนี้ก็อาจจะหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตนะคะคุณหมอก็ มีเหมือนกันเพราะว่าก็ชอบระบายสีแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าเอามา เวลาที่แบบมีเวลาแล้วเราได้ทำมันก็รู้สึกว่ามีสมาธิดีนะคะแล้วเราก็แบบเออได้ดูว่าอันไหนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วมันก็ผ่อนคลายเนาะแล้วก็มันใช้เวลาเหมือนกันนะคะถ้ากว่าจะเสร็จแต่ละรูปเนี่ยอ่าคุณแม่ก็เรียกว่า เอ่อมีมีตัวช่วยไปได้หลายวันเลยเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งว่ารูประบายสีดูเหมือนจะ basic นะคะแต่ว่าเราก็ back to basic กันได้เนาะ อ่าอันต่อไปก็ ก็มาแนวแนววาดรูปอะไรเหมือนกันแต่ว่าทำเป็นเกมนะคะอ่า เช่น วาดรูปเล่นเกมวาดรูปแต่ว่าเราก็อาจจะแบบตั้งโจทย์เนาะว่าวาดรูป ตามคำบอกนะโดยที่รูปที่วาดเนี่ยต้องสมมุติว่าหมอชื่อชินตาเนาะมีชอช้างอยู่ในตัวชื่อก็อ่า รูปอะไรก็ได้ที่ขึ้นต้นด้วยชอช้างอ่าถ้าใครวาดได้มากที่สุดคนนั้นชนะหรือคนนั้นได้อะไรอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยก็ก็ดูแบบจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้จินตนาการแล้วก็แบบว่าตื่นเต้นนะคะอันเนี้ยก็ทำได้วาดออกมาจะเป็นช้างหรือจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เพราะว่าอ่าแต่ว่าให้เด็กได้ฝึกทำฝึกวาดถ้าถ้าเรา เห็นนะคะถ้าให้เขาทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเห็นว่าเออโอเคอาจจะได้รู้แหละว่า ลูกเรามีความสามารถทางศิลปะหรือเปล่า ดูแล้วอาจจะต้องฝึกฝนอีกเยอะ หรือว่าโอ้ดูแล้วมีแบบมีพรสวรรค์ต้องส่งเสริมอะไรก็จะได้รู้นะคะ อย่างที่บอกว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยมันโอกาสที่ดีที่เราจะสังเกตพัฒนาการลูกแล้วก็รู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของลูกเราอ่ะมีอะไร เราจะ เติมอะไรให้เขาได้ หรือเราจะส่งเสริมอะไรให้เขานะคะ อ่ะเกมนี้สนุกไหมคะ ลองไปลองไปตั้งดูนะคะ ลองไปแบบแข่งกันดูถ้าเกิดมีเด็กๆหลายๆคนในบ้านเนี่ยยิ่งจะสนุกเลย ถ้าไม่มีก็แข่งกับแม่นี่แหละค่ะนะคะ <laughs> แข่งไปอย่างอย่าง อ่าของรูปที่ขึ้นต้นด้วยชอช้างนี่มีอะไรบ้างที่คุณหมอคิดออกก็มีช้อน มีช้าง มีใครคิดอะไรออกไหมคะ บอกคุณหมอที <laughs> เนี่ยถ้าเกิดว่าแข่งว่ายก็อาจจะได้ว่ายได้แค่สองคะแนน แต่ถ้ากับเด็กๆบางทีเขาก็ก็จะได้ เยอะกว่าเราเนาะ อันนี้ก็จริงๆใช้ working memory ด้วยนะคะ เป็น การใช้ความจำใช้งานเนาะ เพราะว่าเขาต้องเคยจำมาว่าสิ่งนี้คืออะไร แล้วก็เอามาเชื่อมโยงกับชอช้างเนาะ อ๋อ อันนี้ ตอนนี้เรียกว่าช้าง แล้วก็มีชอช้างอยู่เอ่ออยู่ในคำนะเอามา อันนี้ได้ เอามาต่อได้ แบบเนี้ยค่ะ อ่า ก็ ก็ได้เหมือนกัน <laughs> สมัยเด็กๆมีใครเคยเล่น ต่อเพลงไหมคะ <laughs> คุณหมอ สมัยคุณหมอเป็นเด็กๆเล่นต่อเพลงบ่อยเนาะ อันนี้ก็ไอเดียเอามาคล้ายๆกับไอ้พวกเล่นต่อเพลงอะค่ะ อ่าเนาะก็สนุกดี สมัยนี้ไม่ค่อยเห็นใครเล่นละ อ่า ข้อต่อไปนะคะ ข้อสามอ่า ต่อจิ๊กซอว์ค่ะ อันนี้เห็นฮิตเริ่มฮิตกันหลายที่แล้วนะคะ ติ๊กจิ๊กซอว์ก็อย่างคล้ายๆกับไอ้วาดรูประบายสีตามตัวเลขอะค่ะ ว่ามันมีหลายเลเวล จิ๊กซอว์ตัวใหญ่ ตัวกลางตัวเล็ก อ่า ภาพละเอียดมากละเอียดน้อย มันมีหมดเลยนะคะ อ่า คราวนี้เราจะให้เขาเล่น เราก็อาจจะต้องให้เขาเป็นคนเลือกรูปนะคะ ว่าหนูจะเอารูปไหน แล้วก็ให้เขาเป็นคนเลือกเอง แล้วก็เราก็เล่นไปกับเขา มีส่วนร่วมไปด้วยกันนะคะ ทุกคนในบ้าน อ่ะ พอต่อเสร็จแล้วบางทีมันก็เป็นความภูมิใจเนาะ คุณหมอยังจำได้อยู่เลยว่า สมัย เด็กๆอะค่ะ ตอนนั้นสมัยเด็กๆก็ฮิตต่อจิ๊กซอว์เนาะ โอ้โห ต่อ ต่อได้แล้วคุณแม่ไปใส่กรอบมาให้เนี่ย รูปนะ <laughs> ตอนนี้ยังอยู่เก็บไว้อยู่เลยอะค่ะ เก็บไว้อยู่ที่บ้านอยู่เลย เออ ว่าเราก็เป็นแบบ เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ เป็นความภูมิใจของเราตอนนั้นอะต่อยากยากนะ เออ แต่ว่าก็ต่อจนสำเร็จอะไรเงี้ย ก็ยืนยันความสำเร็จของเราว่าเราก็เป็นคนที่มีความสำเร็จคนหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เด็กเขารู้สึกภูมิใจกับความสามารถของตัวเองได้เหมือนกันเนาะ ต่อจิ๊กซอว์นะคะ ลองดูตอนนี้ที่โรงพยาบาลก็ อ่า ต่อจิ๊กซอว์ได้ไปหลายภาพกันเลยนะคะ อ่า อันต่อไปค่ะ ข้อสี่ เล่นฮูลาฮูปแข่งกันค่ะ อ่า นี่เริ่มขยับแล้วเนาะ อันเมื่อกี้บอกอยู่ อยู่แต่กับที่อ่ะ ตอนนี้เริ่มขยับนะคะ ฮูลาฮูปใครไม่รู้จักบ้างเอ่ย ที่เป็นห่วงๆอะค่ะ อ่า ก็เวลาเราเล่นฮูลาฮูปก็จะได้แบบขยับตัว อ่า ลดพุงเนาะ ลดพุง อ่า สำหรับเด็กๆก็จะฝึกการทรงตัว คุณหมอเห็นเด็กๆสมัยนี้นะคะ เล่นฮูลาฮูปเก่งกว่าผู้ใหญ่อีกค่ะ <laughs> อย่างที่บ้านเลยอ่ะหลานเนี่ยโอ้โหเล่นแบบ คล่องพอเอาให้ยายเล่นยายแบบสองครั้งขยับสองครั้งหลุดอย่างเงี้ยนะคะเออก็มีบรรยากาศที่สนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วก็แข่งกันว่าอ่าอาจจะแบบแข่งกันเป็นวันว่าอ่าเวลานี้เป็นเวลาแข่งฮูลาฮูปใครได้เท่าไหร่ใครได้ยังไงแล้วก็อาจจะสะสมไปทั้งเดือนนะคะเพื่อเป็นแบบเป็นเกมให้เขาได้เราได้เล่นต่อเนื่องไปทั้งเดือนจะมีสมุดหรือว่าตารางจดคะแนนอะไรแบบนี้แล้วก็อ้าวถ้าเกิดว่าสรุปคะแนน อ่าปลายเดือนแล้วใครได้ที่หนึ่งที่สองได้รางวัลเป็นอะไรเราก็ตั้งไว้แบบนี้นะคะก็ดูแบบลุ้นลุ้นระทึกเด็กๆบางทีถ้ามีรางวัลหรือว่ามีมีการแข่งขันนะคะเขาจะชอบเหมือนกันนะคะ ก็ลองดูค่ะ ข้อต่อไปอะไรเอ่ยข้อเมื่อกี้สี่แล้วใช่ไหมคะต่อไปเป็นข้อห้าเนาะเริ่มออกไปนอกบ้านหน่อยนึงละอ่าถ้าใครมีนอกบ้านเนาะแถวบ้านคุณหมอต่างจังหวัดก็จะมีขี้หินขี้ดินอะไรให้เล่นเนาะอ่าก็อาจจะไปหาเล่นเก็บหินนะคะอ่าอันเนี้ย <laughs> อ่าเล่นเก็บหินใกล้ๆบ้านน่าจะมีเนาะลองดูซิว่ามีหินรูปทรงอะไรสวยๆไปเก็บมา อ่าเก็บมาอันไหนสวยๆเก็บมามาล้างนะคะแล้วก็กลับมาเพ้นระบายสีอันนี้ก็จะช่วยนอกจากว่าเราจะแบบว่าอ่าได้ได้พาเขาไปเดินเที่ยวธรรมชาติแล้วเนาะอ่าได้เห็นให้เขาหัดสังเกตเอ่อพื้น ผิวสัมผัสต่างๆแล้วก็รูปทรงต่างๆแล้วพอเสร็จแล้วเอากลับมาทำความสะอาดมาเพ้นก็สามารถเพ้นเป็นรูปอะไรรูปหน้าคนเพ้นเป็นรูป หัวใจเพ้นอะไรก็สามารถสร้าง create ต่างๆได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้อีกเหมือนกันนะคะออพอทำทำเสร็จแล้วก็เอามาประดับตกแต่งบ้านได้ด้วยอ่ะก็ได้ ของเล่นอีกชิ้นหนึ่งอีกแบบหนึ่งแล้วก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะอันเนี้ยโอ้โหกว่าจะไปเดินเสร็จไปล้างไปเพ้นมีเวลาบางทีหมดวันแล้วเย่ไม่ต้องดูจอหมด <laughs> ครบเวลานะคะ อ่าก็ว่ากันไปเนาะ อืม อันต่อไปค่ะใครรู้จักตังเตไหมคะกระโดดตังเตดูนี่คุณหมอเห็นแบบ กลับมาเล่นกันเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับบ้านที่ที่มีพื้นที่เนี่ยจะดีมากแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเนาะมันก็แค่แบบไม่แค่ไม่ไม่ไม่ได้กว้างมากอะค่ะจริงๆถ้าสมมติอย่างคุณหมออยู่แฟลตอะไรเงี้ย ก็ก็ใช้พื้นที่ส่วนหนึ่ง ให้แบ่งให้ลูกเล่นก็ได้ก็ใครไม่รู้จักตังเตบ้างเอ่ยเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นิดนึงเพราะว่าตังเตอะค่ะ <laughs> อ๋อ อ่า ที่ที่เมื่อตอนนั้นเราดูเรื่องอะไรนะแม่แม่หญิงกาลเกตเนาะพาไปเล่นนะคะอ่าก็คือไอ้ที่ว่าเราวาด อ่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นตารางอะค่ะแล้วเราก็กระโดดกระโดดตามตารางอะค่ะอ่าคราวนี้แต่ว่าตอนนี้เขามีการมาทำแบบ เรียกว่า apply เป็นกิจกรรมหลากหลายมากกว่าที่เราเคยเล่นกันแบบโบราณก็มีนะคะตั้งแต่สมัยก่อนก็คืออ่าที่เป็นช่องแล้วก็กระโดดเขย่งเขย่งเขย่งอ่า โยนก้อนหินไปแล้วก็เขย่งเขย่งไปเก็บก้อนหินแล้วก็กระโดดกลับมาใช่ไหมคะอ่าคราวนี้ของที่เห็นในแบบต่างประเทศเขาทำกันก็ create ดีเหมือนกันนะคะก็ว่าเป็นตารางแล้วก็ ใส่คำกำกับไปในตารางว่าอ่าถึงตรงนี้ใช้ขาขาซ้ายขาขวากระโดดขาเดียวหรือว่าถึงตรงนี้หมุนตัวเป็นวงกลมถึงตรงนี้วิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาทำเป็นแบบทางยาวหน้าบ้านเขาเลยอยู่ฝรั่งเขาจะมีแบบทางหน้าบ้านที่เขาเนี่ยเนาะก่อนถึงถนนน่ะก็ก็ทำแล้วก็ให้ลูกวิ่งไปวิ่งมาอันนี้ก็ก็ create ดีเหมือนกันนะคะก็เด็กได้ใช้ได้ออกกำลังกายเนาะได้ได้ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วก็ได้ใช้สมาธิในการจดจ่อ เล่นเออแล้วก็ใช้การใช้ใช้ตา ประสานงานด้วยอ่าได้ใช้สมองหลายส่วนนะคะการเล่นตังเตไม่ได้แบบว่า ไม่ได้บ้านๆเลยอย่างที่เป็นกิจกรรมแบบพื้นบ้านนะคะจริงๆแล้วมีอะไรที่พัฒนาสมองเด็กได้หลายอย่างอยู่ในนั้นก็พาไปเล่นนะคะ อ่าข้อต่อไป กี่ข้อแล้วเนี่ยได้หกข้อแล้วเนาะคุณหมอจดมาสิบข้อ ก็จะเป็นกิจกรรม diy นะคะหรือว่า เอ่อ ประดิษฐ์อ่าประดิษฐ์สิ่งของหรือว่าหาอ่า เรียกว่าอะไรอะหาหา งานงานประดิษฐ์นั่นแหละค่ะ ก็แนะนำว่ามีอะไรในบ้านแล้วก็เอามาแบบเอามาทำกันนะคะอย่างเช่นเอ่อช่วงเนี้ยแกนแกนทิชชู่เนาะแกนทิชชู่มันก็จะมีเยอะเราอยู่บ้านกันเยอะมันก็จะใช้กันแบบว่าหมดเร็วใช่ไหมคะตรงนี้คุณหมอก็เริ่มให้เก็บแกนทิชชู่ไว้ละอาจจะเอามาแบบอ่าระบายสีแต่งเป็นหน้าหรือว่าเอามาเอากระดาษมาตัดแปะเป็นรูปขาหรือจะตกแต่งเป็นรูปอะไรรูปทรงอะไรก็ได้นะคะก็คิดถึงสมัยเราเรียนงานประดิษฐ์ตอนประถมอะค่ะ <laughs> เราก็ย้อนกลับไปสู่สู่วงจรนั้นอ่าตอนนั้นวัยนั้นนะคะตอนตอนนั้นก็รู้สึกสนุกดีเนาะแต่ก็อีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกเครียดเหมือนกันคุณครูให้ทำอะไรเนาะ <laughs> แต่เนี้ยก็ถ้าเราทำแบบเป็นกิจกรรมร่วมไปกับลูกนะคะหมอว่ามันก็น่าจะสนุกดีเหมือนกันอ่าประดิษฐ์อะไรได้อีก อ่า อย่างอย่างกระป๋องกระป๋องอย่างเงี้ยเนาะกระป๋องอย่างเงี้ยอ่าขนมที่มันหมดแล้วอะค่ะก็เอามาทำเป็นเอามาทำเป็นกลองก็ได้เล่นเป็นกลองหรือว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอจะเจาะรูนะคะสำหรับเด็กเล็กเด็กเล็กก็จะแบบอ่าเจาะรูให้เขาหย่อนถ้าถ้ากล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยเจาะรูเดี๋ยวจะสอดเจาะให้มันใหญ่ขนาดที่จะสอดบัตรได้บัตรที่พวกแบบคล้ายๆบัตร เอ ที เอ็ม บัตร credit card อะไรที่เราไม่ใช้แล้วอะค่ะให้เขาหย่อนนะคะแต่ว่าเจาะรูไม่ใหญ่มากเพื่อให้เขาแบบใช้ฝึกกล้ามเนื้อมือประสานสายตาเนาะก็จะก็จะพัฒนาสมองได้อีกแล้วก็มีกล่องเนี้ยอ่ะอันนี้ใหญ่สูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็ช่วงนี้กินขนมเยอะนะคะก็จะมีกล่องเหลือเยอะเนี่ยก็จะทำเป็นแบบ อ่าเล็กๆหรือจะเอา แบบที่ เอ่อไม้ไอติมหรือว่าไม้ไม้กดลิ้นที่ที่ที่ ที่มีที่คลินิกอะค่ะก็จะมาให้เขาฝึกหย่อนมันก็ได้หลายแบบเหมือนกันนะคะก็ฝึกกล้ามเนื้อมือประสานสายตาได้เหมือนกันหรือว่าถ้าอย่างเงี้ยเราเอากระดาษมาเนาะแล้วก็เอามาตัดเอ่อ มาตัดแล้วก็ปิดใช่ไหมคะแล้วก็เอา ตัดเป็นชิ้นเล็กๆอีกตกแต่งแปะกาวเนาะกระดาษสีๆต่างๆอะค่ะแปะกาวแล้วก็ทำเป็นรูปต่างๆก็แล้วแต่จะ create ได้เด็กๆก็จะชอบนะคะแล้วก็อ่าถ้าเกิดว่า อาจจะใช้งานก็อาจจะตรงนี้เจาะรูไว้ทำให้เขาเป็นกระปุกออมสินประจำตัวของเขาก็ได้เนาะก็ดีเหมือนกันนะคะก็ diy อะไรประมาณนี้ค่ะเราลองหาหาดูนะคะว่าในบ้านมีอะไรหรือว่า ขวดน้ำเปล่าที่เหลืออย่างเงี้ยก็ใส่ ลองใส่ ข้าวสารหรือว่าใส่ถั่วนะคะแล้วก็ทำเป็น อุปกรณ์เป็นดนตรีนะเครื่องเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเรามีกลองแล้วเดี๋ยวเราก็ทำดนตรีเครื่องเครื่องทำเสียงอีกชนิดหนึ่งแล้วก็เล่น ก็เล่นด้วยกันมีคนนึงเป็นคนร้องก็เป็นอะไรที่เพลิดเพลินได้ในครอบครัวนะคะ อ่าอันต่อไปค่ะปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกดอกไม้อ่าอันเนี้ยถ้า เด็กเริ่มโตหน่อยเนาะบางทีจะจะรู้สึกว่าหนูอยากปลูกดอกนั้นดอกนี้หรือว่าเราลองถามเขาก็ได้ว่าหนูอยากลองปลูกดูไหมแล้วก็ ไปซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะเดี๋ยวนี้อาจจะสั่งใน Shopee Lazada อะไรเงี้ยมีแล้วก็สั่งให้แล้วก็ให้เขาลองปลูกในกระถางแล้วก็ให้เขาเป็นคนดูแลอ่าภายในปิดเทอมนี้หนูจะปลูกต้นอะไรได้ก็ก็ถ้าเขาปลูกแล้วมันออกดอกหรือว่ามันขึ้นใบอะไรเงี้ยเด็กก็น่าจะรู้สึกภูมิใจเนาะหรือว่าที่ที่เห็นที่เห็นกันตอนนี้นะคะที่ที่แม่แม่เริ่มแชร์กันก็คือเลี้ยงกระบองเพชรนะคะ <laughs> ดูดูเหมือนว่าจะง่ายดีกระบองเพชรอะไรนะต้นต้นไม้ที่ดูแลไม่รู้ว่าจะดูแลง่ายหรือดูแลยากแต่ก็ลองให้เขาเลี้ยงดูนะคะเพราะว่าเด็กๆเขาก็เอ่อเหมือนกับว่าได้สร้างความรับผิดชอบแล้วก็ความภาคภูมิใจในตัวเองแล้วก็มีความสุขเนาะได้ทำอะไรกิจกรรม เอ่อเรียกว่าผ่อนคลายค่ะอยู่กับต้นไม้ดอกไม้น่าจะมีความสุข นะคะอ่ะข้อต่อไปข้อที่เก้าเนาะ เล่นสมมุตินะคะอันเนี้ยก็เริ่มเล่นได้เลยเด็กอนุบาลเด็กประถมต้นเนี่ยจะชอบมากมีจินตนาการเยอะอ่าเหมือนสมัยที่ที่พี่ชายคุณหมอสมัยที่ว่าพูดกันเรื่องคลิปเรื่อง injury prevention เนาะที่ว่าอุบัติเหตุนะคะตอนนั้นก็เล่นสมมุติเป็นซูเปอร์แมนเนาะแล้วก็กระโดดหน้าต่าง <laughs> แต่ว่าอันนี้เราไม่เล่นสมมุติแบบแบบรุนแรงขนาดนั้นนะคะอาจจะแบบอ่ะเล่นสมมุติเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่ว่าอ่ะตอนนี้ซูเปอร์ฮีโร่จะมากู้โลกยังไงดีตอนนี้โลกกำลังโดนอ่าภัยจากโควิดอยู่ช่วยคุณแม่ด้วยคุณแม่รู้สึกว่าตอนนี้คุณแม่ไม่มีเงินเลยคุณแม่ไม่รู้จะทำมาหากินยังไงช่วยแม่สิลูก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ลองดูซิว่าเด็กๆเขาจะว่ายังไงนะคะหรือว่าเล่นสมมุติเป็นเชฟนะคะอ่ะไปวันนี้คุณเชฟทำอะไรดีครับทำเมนูอะไรเนี่ยลองหา อ่า กระทะหาหม้อหาอะไรมาให้เขาเล่นแต่ว่าเล่นแบบปลอมๆอะค่ะเหมือนเล่นขายของเหมือนสมัยเด็กๆเนาะ เล่นปลอมๆแล้วก็นึกจินตนาการมาว่าอันนี้คืออะไรนี่คืออะไรก็ ก็สนุกดีแล้วก็เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ ประหยัดแล้วก็ได้สร้างสัมพันธภาพนะคะลองเล่นกันดูอ่ะข้อสุดท้ายค่ะข้อสุดท้ายเนี่ยคือทุกอย่างสังเกตดูจะรู้สึกว่ากลับสู่ การละเล่นสมัยสมัยก่อนเนาะอันนี้ก็ย้อนเวลามากคือให้เด็กๆเขียนจดหมายหาหาญาติหาหาหาญาติหาญาติผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะคะหรือว่าหาเพื่อนก็ได้เพราะว่าช่วงนี้จะแบบ social distancing ใช่ไหมคะไม่ไม่ได้เจอกันไม่ได้ไปเยี่ยมกันไม่ได้ไปเล่นกันเลยอ่าเจอกันแต่แบบวิดีโอคอลเราก็ลองแบบอ่าหนูแบบคิดถึงคุณย่าไหมคุณยายไหมไม่ได้ไปเยี่ยมเลยหนูลองเขียนดูซิว่าอ่าเล่าให้ฟังว่าตอนเนี้ยปิดเทอมโควิดเนี่ยหนูทำอะไรบ้างอ่าก็ได้ฝึก การเขียนใช่ไหมคะฝึกภาษาฝึกกล้ามเนื้อมือฝึกการเรียบเรียงประโยคนะก็ได้หลายอย่างนะคะแล้วก็ การที่เขียนจดหมายมันก็เหมือนกับว่า เวลาเราเขียนไปเนาะโอ้โหเราคิดแล้วก็มันเหมือนมีความผูกพันหรือว่ามีความสัมพันธ์มีความเชื่อมโยงกันอยู่ในนั้นนะคะก็เกิดความรู้สึกที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าเออเราแบบ เออเรามีใครอีกคนนึงนะอยู่ห่างไกลที่เราก็ยังเออเป็นที่รักของเขาแล้วเขาก็เขารักเราแล้วเราก็รู้สึกรักเขาแบบเนี้ยนะคะก็น่าน่ารักดีลองเอาไปทำกันดูนะคะเพราะว่า เอ่อเอาจริงๆถ้าเกิดให้ให้เขานั่งเขียนจดหมายเนี่ยก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะอ่าก็จะสามารถดึงออกจากจอได้อีกสักระยะหนึ่งใช่ไหมคะเพราะตอนนี้คอนเซปต์เราคือพยายามหากิจกรรมให้ทำเพื่อจะดึงลูกออกจากจอเนาะเอออ่ะคราวนี้พูดจบละวันนี้ list มาสิบข้อนะคะเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นิดนึง อ่า เดี๋ยวนะคะสวัสดีค่ะน้องทามน้องนาคุณแม่น้องทามใช่ไหมคะอ่า อ๋อ คุณ คุณตุลาลูกชายหนึ่งขวบหนึ่งเดือนเลื่อนการฉีดวัคสักวัคซีนได้ไหมคะหนึ่งขวบหนึ่งเดือนเอ่อส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเกินหนึ่งขวบเนาะก็จะเป็นวัคซีน วัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวส่งตับเอบันทึกการฉีดให้คุณหมอดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยอ่าก่อนหนึ่งขวบเนี่ยยังรับไม่ครบนะคะอ่า ก็จะได้รู้ว่าเป็นตัวไหนเลื่อนได้นานแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่น้องหนึ่งคนนี้ก็มาฟังประจำเลยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณยายมาคุณปทุมมานะคะ คุณอาซานะสวัสดีค่ะ อ๋อคุณแม่ลักกี้ค่ะบอกว่าตั้งใจฟังมากเลยค่ะจะได้ไปเล่นกับพี่ปั้นใช่ไหมคะพี่ปั้นพี่ปู เอ่อ คุณหมอสุภวรรณว่าการดูจอมีผลกับสมองยังไงคะขยายความจะได้จูงใจให้พ่อแม่จริงจังกับการห่างจออันนี้ยาวมากนะคะคุณหมอคิดว่าน่าจะทำเป็นหัวข้อ หนึ่งถึงสอง วันเลยอะค่ะแต่ว่าอ่าก็คือมีผลสรุปง่ายๆว่ามีผลคล้ายๆอ่ากับเอ่อเวลาที่เด็กดูจอเนาะมันจะทำให้ การหลั่งสารสื่อประสาทเนี่ยมันคล้ายๆกับมีความวุ่นวายอยู่ในนั้นมากนะคะก็ ถ้าเล่นไปนานๆจน เรียกว่ามีภาวะติดเกมเนี่ย หรือว่าติดจอเนี่ยจะมีอาการ มีการทำงานในสมองคล้ายๆกับคนติดยานะคะอ่าแล้วก็แน่นอนค่ะว่าการดูจอมันทำให้เด็กไม่ได้พัฒนาทักษะด้านอื่นๆอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยเฉพาะเด็กปฐมวัยนะคะเด็กน้อยกว่าหกปีเนี่ยการพัฒนาทักษะหรือว่าพัฒนาสมองของเขาเนี่ยต้องพัฒนาผ่านการเล่นหรือว่าการขยับตัวการลงมือทำนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กอ่ะจะนั่งดูแต่จออย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ลงมือนะคะไม่ได้พัฒนา ทักษะเหล่านี้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอปัญหา อ่ะ มากๆตอนนี้ก็คือพอเด็กอยู่กับจอมากๆเด็กไม่ได้ไม่ได้มีสังคมปฏิสัมพันธ์กับคนจริงๆอะค่ะแล้วก็เกิดเกิดเด็กแล้วก็รู้ว่าผู้ใหญ่วัยรุ่นเนี่ยที่มีความเครียด ตอนโตค่ะว่ามีความเครียดเพราะว่าเวลาที่เขาจะเข้าสังคมหรือว่าเขาไปอยู่ในที่ทำงานหรือว่าอยู่อยู่ในเอ่อที่ที่ต้องสังคมกับคนอื่นอ่ะเขาทำตัวไม่ถูกเขาทำตัวไม่เป็นอ่าแล้วก็เกิดภาวะเครียดซึมเศร้าถึงขั้นต้องกินยาหลายคนเลยนะคะ โอเคแต่ว่าสำหรับเรื่องของการสมองการดูจอคิดว่าน่าจะต้องทำเป็นหัวข้อใหญ่ เลยนะคะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะอาจารย์สุภวรรณอ่า <laughs> คุณแม่พยายามมากค่ะ ชมพู่ชนีพี่ปั้นพี่ปูนมีมีเล่นต่อเพลงบ้าง <laughs> ใช่โอเคเหมือนคุณหมอเล่นต่อเพลงสมัยก่อนก็จริงๆมันก็ดีเหมือนกันนะคะมันเหมือนกับว่าเราก็ต้องใช้ความคิดเนาะอ่าว่าเอ๊ะเพลงเนี้ยเพลงอะไรเราก็ต้องมีแบบคลังคลังแล้วเราก็ต้องดึงดึงข้อมูลเก่าๆของเรามาใช้เออ working memory ด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่จิมส์เป็นยังไงบ้างเอ่ยอยู่ภูเก็ตสบายดีไหมคะอ่ามีคำถามไหมเอ่ยคุณหมอคิดว่าคุณหมอน่าจะอ่านคอมเมนต์ครบแล้วตอบคำถามไป ค่อนข้างจะครบเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่า เออเข้าใจอะค่ะ <laughs> ว่ามันยากลำบากเหลือเกินการที่มีเวลาเอ่ออยู่กับ เอ่อลูกเนี่ยมีเวลาว่างทั้งวันแล้วก็แล้วก็มันมีอะไรที่จูงใจเขามากเลยนะคะในจอเพราะว่าบางทีเข้าไปใน YouTube เนี่ยโอ้โหแบบ มีอันนี้แล้วก็ต่อด้วยอันนี้ต่อด้วยอันนี้อ่าหรือว่าการ์ตูนเนี่ยตอนนี้ก็โอ้โหกำลังสนุกตื้อตื้อมันก็แบบดูไปเรื่อยๆอะค่ะมันไม่เหมือน ไม่เหมือนสมัยก่อนคือคุณหมอเด็กเนาะมันก็ ทีวีก็มีแต่สามห้าเจ็ดเก้าการ์ตูนก็มีแค่ช่วงวันละชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็เรื่องที่เราอยากจะดูก็มีแค่ครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการวินัยเราไปในตัวแต่เดี๋ยวนี้กับช่องการ์ตูนก็มีทั้งวันนอกจากนั้นก็ยังมี YouTube มีอะไรที่เด็กเข้าถึงง่ายได้มากๆเลยก็เอ่อลองลองปรับปรับดูก็แล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนผู้ปกครองทุกคนนะคะในการเลี้ยงลูกให้เติบโตอย่างดีมีคุณภาพแล้วก็มีความสุขค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อ่าอาจารย์เอกเพิ่งมาสวัสดีค่ะเดี๋ยววันหลังทำ กิจกรรมสำหรับเด็กวัยต่อแตะให้นะคะอาจารย์เอกอาจารย์เอกมีลูกวัยต่อแตะเหมือนกัน <laughs> ค่ะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ